สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโดยจะมีไพ่ทั้งหมด3กองนะคะคือกองที่1 2และ3นะคะให้ตั้งสมาธินะคะหลับตานะคะแล้วก็เลือกไพ่ที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะ1 2หรือว่า3นะคะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาอ่านไพ่กองที่1กันเลยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหรือมีความวุ่นวายนะคะหรือมันมีเรื่องที่ต่างคนต่างเศร้าเสียใจหรือว่าเกิดเรื่องของการพังกระทันหันนะคะการเจ็บปวดการเลิกลานะคะการไม่เข้าใจกันนะ ต่างคนนะคะต่างมีความเจ็บปวดหรือก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด หรือมันมีความเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยคุณอาจจะไม่อยากไปต่อนะคะหรือคุณอาจจะเคยเครียดคิดมากมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณควรจะหยุดความรักความสัมพันธ์หรือว่ากำลังหาวิธีที่จะเอาชนะใจตัวเองนะคะ หรือถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหนื่อยมากๆก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าทำอย่างไรเขาก็ไม่เปิดใจสักทีทำอย่างไรเขาก็ไม่มองไม่เห็นความรักของคุณสักทีเนี่ย คุณอยู่ๆนะคะคุณอาจจะได้รับชัยชนะหรือสิ่งที่คุณทำมาตลอดอ่ะ คุณจะได้รับ ความรู้สึกแบบที่ดีกลับมาแต่ว่าไอการที่ได้รับความรู้สึกที่ดีกลับมาก็ยังไม่ได้คือถึงขั้นที่ว่าเขาจะแบบว่าจะแสดงออกว่าชอบคุณหรือว่าให้สถานะคุณนะยังเป็นความรู้สึกที่เขาเห็นแล้วล่ะว่าคุณทำอะไรเพื่อเขาบ้าง แต่ว่าเขาเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับคุณเข้าไปสถานการณ์ตอนนี้นะคะเขายังให้คุณเป็นได้แค่เพื่อนหรือความรักความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะถ้าคุณไม่มีเพื่อนช่วยนะหรือไม่มีคนสนับสนุนนะคะความรักครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเจ็บปวดอยู่อะค่ะต่อให้คุณอยากจะเอาชนะเนี่ยก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นแฟนอยู่ดีนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนุ่นเห็นในไพ่นุ่นคิดว่าคุณน่าจะเอาชนะใจตัวเองน่าจะชนะความเจ็บปวดคุณน่าจะแบบรู้จักวิธีการโฟกัสอะรู้ว่าควรจะทำอะไรหลังจากนี้คุณน่าจะปลดปล่อยเรื่องราวของคุณกับเขาทิ้งไปนะคะแล้วก็หันกลับมาอยู่กับเพื่อนๆนะคะให้เพื่อนๆเยียวยาตัวเองหรือให้งานเยียวยาตัวเองนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะฝืนต่อเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเกินไปอะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่คุณจะหันกลับมารักตัวเอง มาใส่ใจตัวเองนะคะโมโฟกัสกับชีวิตของตัวเองนะ อะไรที่มันเจ็บปวด อะไรที่มันเสียใจนะคะ ให้คุณลืม แล้วก็ทิ้งเรื่องเจ็บปวดความเสียใจเหล่านั้น แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่จะได้รับสิ่งดีๆในอนาคตแน่นอนนะคะ ยังไงนุ่นก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่ทักมาอุดหนุนครีมนะคะ ยังไงนุ่นก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่ไพ่กองที่2นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย คุณเองกับเขาเนี่ยอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันมีรักสามเศร้า หรือมีอุปสรรคจากคนรอบข้างนะคะ ซึ่งคุณก็รู้สึกแหละว่ามันเหนื่อย คุณก็รู้แหละว่ามันมีอุปสรรค บางทีคุณกับเขานะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการห่างกัน หรือพักนะคะ หรือหยุดความสัมพันธ์เพื่อทบทวนนะคะ อยู่ในช่วงระยะนะคะ เหมือนห่างกันสักพัก เหมือนแบบว่าให้เวลากับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทบทวนว่ายังมีความรู้สึกยังไงให้กันอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือความรักที่ไม่มีสถานะนะ แต่ว่าพอคุณห่างกันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณคิดถึงกัน มันจะมีความคิดถึง แล้วมันอาจจะมีการกลับมาเคลียร์ใจกัน ปัญหาต่างๆมันจะจบลงได้นะคะ เพราะว่าเขาเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะหลงใหลคุณ เขาเองก็ค่อนข้างที่จะมองว่าคุณคือความสุขของเขานะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องมือที่3เนี่ย ก็อาจจะเคลียร์กันได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคุณกับเขาเคยห่างกันไปช่วงหนึ่ง อาจจะมีการกลับมาคืนดีกัน และมีการ ปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากปรับความเข้าใจเนี่ย ความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่หวานขึ้นนะคะ มีความชัดเจนมากขึ้น เหมือนช่วงที่ห่างกันไปทำให้รู้ใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ถ้าเขามีปัญหาเรื่องคนอื่นเนี่ยหรือบุคคลที่3เนี่ยเขาก็จะเคลียร์กับคุณนะคะ เขาก็น่าจะแบบว่าเคลียร์กับคุณได้ แล้วเขาก็น่าจะเลือกคุณด้วยนะคะ มีโอกาสนะที่คู่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะพากันไปฮันนีมูนรอบ2นะคะ หรือวางแผนการมีลูก ส่วนคนที่เป็นคนคุยนะคะ หรือสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟน ส่วนคนที่เป็นคนที่แอบแอบชอบแอบแอบมองกันอยู่นะคะ ก็อาจจะกลายเป็นคนคุยหรือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหลังจากนี้มากๆนะคะ เหมือนกับ พอห่างไปแล้วต่างคนต่างรู้หัวใจตัวเองมากขึ้น ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต เขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมั่นใจในตัวเองแล้วว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันเป็นแบบไหน เขาก็เลยแบบว่าจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ มันจะเป็นช่วงของการโรแมนติกมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ ยังไงก็นุ่นเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ขอให้คุณนะคะได้ความรักที่สมหวังนะคะ เหมือนตามคำทำนายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำสถานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะ และก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกดวงนะคะ ลูกค้าทุกคนที่ทักมาซื้อกูต้าวิตครีมนะคะ หรือเจลมะขามป้อมนะคะ ขอบคุณสินค้าของเรานะคะ มีวางจำหน่าย เดี๋ยวนุ่นจะ วางช่องทางการซื้อสินค้าไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ย เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จากที่ไพ่บอกมานะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนหรือมีความทุ่มเทนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ คุณเองเหมือนพยายามที่จะให้ความรักครั้งนี้มันประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขาหรือทำทุกอย่างให้เขานะคะ ด้วยความรักความเอาใจใส่นะคะ แต่เหมือนว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่ได้รับรู้หรือว่าอาจจะไม่ได้ยอมรับถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ เขาจะมองเห็นความรักความสัมพันธ์หรือมองเห็น คุณนะคะ ความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ยมากขึ้นนะคะ เขาจะรู้นะคะว่าคนที่ดีกับเขามากที่สุด คนที่จริงใจกับเขามากที่สุด คนที่พยายามทำเพื่อเขามากที่สุดนะคะ ก็คือคุณนะ เขาจะมองเห็นความน่ารักของคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักตอบกลับมานะ ซึ่งเขาก็มองเห็นนะคะ จากที่คุณเคยวิ่งไล่ตามเขานะคะ กลายเป็นเขาเองอะที่ยินดีที่จะกลายเป็นคนวิ่งไล่ตามคุณนะ เป็นคนที่จะมายืนเคียงข้างคุณนะคะ กลายเป็นว่าเขาอาจจะมีการจีบคุณ หรืออาจจะแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เคยแสดงออกเลยเนี่ย จะมีการแสดงออกนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่กำลังจีบเขาอยู่หรือว่าเป็นฝ่ายพยายามไล่วิ่งไล่ตามเขาอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ บอกคุณว่าไม่ต้องวิ่งไล่ตามเขาแล้วนะเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณเองหรือเขาจะเป็นฝ่ายยืนเดินเคียงข้างคุณเองนะคะเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำเนี่ยมันเอาชนะใจเขาได้นะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าเขาจะเจอคนที่เป็นเหมือนคุณอีกมันหาได้ยากมากอะค่ะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาควรจะยอมแพ้เพราะความน่ารักของคุณเนี่ยแหละมันทำให้เขาอะ ที่แบบ ไม่เคยคิดที่จะมองเห็นหรือว่าไม่เคยคิดว่าเนี่ยจะต้องมาหยุดที่คนคนนี้เขาก็ยอมนะเพราะคุณเองอ่ะไม่ได้มีความน่ารักอย่างเดียวแต่คุณมีความเด็ดขาดด้วยวันไหนที่คุณ แบบว่าทำทุ่มเทจนเต็มที่แล้วแล้วถ้าคุณแบบพอละไม่เอาแล้วเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะสูญเสียคุณไปอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะหยิบยื่นหรือว่ารับความรักความรู้สึกดีๆที่คุณเคยให้เขาเนี่ยเขาจะรับไว้แน่นอนนะคะแล้วเขาก็จะมาจีบคุณเหมือนที่คุณเคยจีบเขาด้วยนะคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสูงนะมีโอกาสที่คุณจะสมหวังในความรักด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนะคะยังไงนุ่นก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3นะมีความสุขสมหวังตามคำทำนายนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ทักมาซื้อกูต้าวิตครีมและเจลมะขามป้อมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต้องการขาวขึ้นนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้าไว้ใต้คลิปนะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย